สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักและบ้าสับปะรดสีเหมือนผมนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปปลูกสับปะรดสีอะไรนะครับหรือไม่ได้พาไปชมสวนสับปะรดสีนะครับวันนี้ว่างๆนะครับหยุดยาวสี่วันก็ จะมา คุยกับเพื่อนๆเรื่องวัสดุปลูกสับปะรดสีครับนะครับว่า วัสดุปลูกสับปะรดสีสำหรับ อย่างเราๆนะมือใหม่ๆหัดเลี้ยงนะครับงบน้อยๆหรือว่าเราเพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยเราจะใช้วัสดุปลูกอะไรดีนะครับเนาะ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับว่า ผมใช้วัสดุปลูกอะไรกันบ้างนะครับ ครับวัสดุปลูกอย่างแรกนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุปลูกที่หาซื้อได้ง่ายนะครับและก็ เหมาะกับการปลูกสับปะรดสีมากนะครับ ก็คือกาบมะพร้าวสับนะครับเดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับ นี่คือกาบมะพร้าวสับนะครับก็ผมใช้ขนาดไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับถ้าเพื่อนๆปลูกเยอะๆผมแนะนำเลยนะครับซื้อเป็นกระสอบใหญ่นะครับกระสอบแบบกระสอบ ใหญ่ๆเลยครับเอ่อก็ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ นะหรือถ้าเกิดคนซื้อเยอะอาจจะได้ถูกกว่านี้ครับ คุณสมบัติของกาบมะพร้าวนะครับก็หนึ่งราคาถูกนะครับสองหาซื้อง่ายสาม เป็นวัสดุปลูกที่ ดูสิครับ ไม่เปื้อนมือเนาะ แล้วก็มีคุณสมบัติคือ เก็บความชื้นได้ดีนะครับ อันนี้ผมลองแช่น้ำมาแล้วนะครับก็จะสังเกตว่า เขาจะเก็บความชื้นได้ดีมากนะครับเพราะว่าสับปะรดสีเนี่ยเขาไม่ต้องการน้ำมากแต่ว่าเขาต้องการความชื้นนะครับที่รากเพราะฉะนั้นกาบมะพร้าวสับถือเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับในการปลูกสับปะรดสีนะครับ อ่า อย่างที่สองนะครับ วัสดุอย่างที่สองที่ผมใช้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ หลักนะครับแต่ว่าคือถ่านนะครับ ถ่านที่เรากินหมูกระทะนี่แหละนะครับที่เราใช้ปิ้งย่างนะครับ เอ่อถ่านเนี่ยคุณสมบัติของถ่านนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือ หนึ่งเขาก็จะมีรูพรุนนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชด้วยนะครับแล้วก็ ผมใช้ถ่าน ปลูกสับปะรดสีอย่างไรนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ใช้ถ่าน ปลูกสับปะรดสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมจะเอามาผสมกับกาบมะพร้าวนะครับ นะครับผสมปลูกกันอย่างนี้ครับ จะผสมกันแบบนี้ แบบนี้ครับหรือเอาถ่านเนี่ยไปรองก้นกระถางนะครับ หรือเอาถ่านไปรองก้นกระถางก่อนปลูก เพราะว่า กับมะพร้าวเนี่ยเวลาเราปลูกไปนานๆนะครับเขาจะย่อยสลาย เขาจะย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นชิ้นเล็กๆนะครับทำให้การระบายน้ำไม่ดีนะครับ ถ่านเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับในการช่วยระบายน้ำสำหรับสับปะรดสีนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะใช้รองก้นกระถางนะครับหรือผสมกับกาบมะพร้าวในอัตราส่วน พอเหมาะนะครับ ก็จะช่วยให้ ระบายน้ำได้ดีนะครับยิ่งในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับก็ สามารถใช้ประโยชน์ได้ได้ดีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับถ่านเนี่ย มันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่า เอ่อมดมันไม่ค่อยชอบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ไปในกระถางเนี่ยมดมันจะไม่ค่อยมาขึ้น ไปขึ้นในกระถางของเรานะครับ ก็สองอย่างแล้วเนาะอย่างที่สามนะครับอย่างที่สามเลย อันนี้ก็เพิ่งเริ่มใช้นะครับก็สำหรับ มืออาชีพเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วนะครับก็คือหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟ เห็นไหมครับ อันนี้ผมซื้อขนาดประมาณเบอร์ศูนย์สองมานะครับซื้อกระสอบใหญ่ประมาณสามร้อยแปดสิบบาท น่าจะยี่สิบกิโลไหม นะครับ หินภูเขาไฟนะครับ เบอร์ศูนย์สองก็ประมาณสิบมิลนะครับสิบมิลก็ประมาณ หนึ่งเซนนะครับ ก็เป็นวัสดุปลูกที่ค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับกับมะพร้าวและถ่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้นไม้ของเราเนี่ยไม่ชอบน้ำมากนะครับหรือว่าเป็นต้นไม้เช่นไม้สะสมนะครับหรือว่าเรา กลัวปัญหาเรื่องของการระบายน้ำนะครับ หินภูเขาไฟเนี่ยก็เป็นตัวเลือก เป็นวัสดุปลูกที่จำเป็นมากนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ ผมก็จะผสมกับกับมะพร้าวเหมือนกันนะครับ ก็จะผสม เป็นวัสดุปลูกนะครับ ก็ลองลองใช้ในอัตราที่เหมาะสมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้หินภูเขาไฟทั้งหมดเลยเนี่ยก็ ก็จะเปลืองนะเพราะว่าเป็นวัสดุปลูกที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับ ข้อดีของหินภูเขาไฟนะครับหนึ่งเขาก็คือเป็นหินเนาะแล้วเขาน้ำหนักเบานะครับมันจะไม่เหมือนหินธรรมชาติทั่วไป นะครับแล้วในหินภูเขาไฟเนี่ย มันจะมีรูพรุนอยู่นะครับทำให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะครับพืชเนี่ยเวลาอยู่ในกระถางนะครับแน่นไปมันก็เหมือนคนนะหายใจไม่ออก นะครับเพราะฉะนั้น หินภูเขาไฟเนี่ยมันมีรูพรุนเล็กๆนะครับทำให้เก็บความชื้นทำให้อากาศไหลเวียนได้ดีนะครับ พืชก็จะโต โตแล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะระบายได้ง่ายนะครับเวลาหน้าแล้งนะครับเนื่องจากคุณสมบัติของหินภูเขาไฟมันเก็บความชื้นใช่ไหมครับในหน้าแล้งเนี่ยอ่า รากเขาก็ มีความชุ่มชื้นนะครับจากหินภูเขาไฟ นะครับ ก็ลองหาซื้อได้นะครับ หินภูเขาไฟตามร้าน ปลูกหรือ ร้านขายต้นไม้ขายวัสดุปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เยอะก็แนะนำซื้อยกกระสอบเลยนะครับ ก็ ถือว่าราคา แพงนะ แพงนะครับ แพงอยู่นะครับ ก็ต้องใช้กันแบบ มีวิจารณญาณหน่อยๆนะครับ ครับเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าวัสดุปลูกของผมเนี่ยมีอะไรบ้าง กาบมะพร้าวสับนะครับ หรือจะเป็นถ่านนะ หรือจะเป็น หินภูเขาไฟนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หรือ ปรับเอาเองเลยนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ชอบอันไหนก็ ใช้อันนั้นปลูกนะครับ แต่สำคัญที่สุดนะครับ ในการปลูกสับปะรดสีก็คือ ใจนะครับ ขอให้เรามีความสุขกับการปลูกสับปะรดสีของเราในทุกๆวันนะครับ แล้วสับปะรดสีของเพื่อนๆนะครับ มันจะออกมาสวยเองนะครับ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ